อีกอย่างหนึ่งพิมพ์ใจคนนี้มีคนรักอยู่แล้วคนรักของพิมพ์ใจก็คือพี่ขวัญพี่ฉันเชื่อนะจ๊ะว่าสักวันหนึ่งจะมีผู้หญิงที่รักพี่แล้วก็จริงใจกับพี่อย่างแท้จริงแต่ไม่ใช่พิมพ์ใจคนนี้เนี่ยแน่นอนฉันขอตัวลานะจ๊ะพี่โชคดีนะจ๊ะ
เดี๋ยวก่อนพิมพ์ใจ พิมพ์ใจ
เจ้าเสมอ ได้รับคำตอบจากพิมพ์ใจ ว่าพิมพ์ใจนั้น มีความรักซะแล้วเป็นผู้ชายที่อกหัก
พิมพ์ใจ เมื่อเธอเดินหาย ไม่หันมาเห็น นะ ตากระเซ็น อาบน้ำเหมือนสอนรัก ปากคา หักกลางใจข้าเต็มเล่ม ทำไมเธอช่าง ใจดำ รู้ไหมที่ช้ำที่ชอบ เสมือนถูกแทงด้วยหอก เสมือนถูกตอก ด้วยเข็ม รักเราจบลงที่ตรง ผิดหวัง หัวใจพ่ายพัง เพราะเราสู้ เขาไม่ได้ จบแล้วเกมรักอกหักต้องยอมทำใจ หยอดเหรียญเล่นใหม่ไม่ได้ พอรักไม่ใช่ ตู้เกม พิมพ์ใจ พิมพ์ใจจ๋า
เสมอ และอกหักกับน้องพิมพ์ใจ
พิมพ์ใจ
เรื่องราวเป็นเช่นไรครับ เวลานี้ เจ้าเสมอนั้นไม่มีกระจิตใจที่จะไปขึ้นเฝ้าพระองค์กษัตริย์
พี่ขวัญ มาเจอพอดีเลย
พิมพ์ใจ พี่คิดถึงจังเลย
สมใจอยากแล้วแหละน้อง
พี่ขวัญของเขา
ได้มาประสบ พบสาวใจ พี่เฝ้า ประสงค์
ไอ้จิ๊บหายมึงทำอะไรกับอีพิมพ์ดีด
มันเกิดร้อนรุ่ม
พิมพ์จิ้มเหรอ กูนึกว่าไอพิมพ์ดีดโอ้โห
มาลุ่มหลง เกิดรักนง
ว่าไงจ๊ะพี่
นางนี
เป็นยัง้ไงบ้าง
พี่รักพิมพ์ใจ ได้จับจอง จะรักเกี่ยวดอง คนเดียว
เอ้ย เอ้ย
เดี๋ยวโอ้โห ดูเฮ้ย
โอ้ย สู้ว่าสู้ดีสู้สีกันซะ
เดี๋ยว
มึงได้อะไรของมึงเนี่ย
ใจอดใจอยาก
ก็มึงไม่หอมกูอ่ะ
ฉันว่าทางนี้ไวแล้วนะไม่ปล่อยโอกาสให้ฉันได้พูดได้อะไรเลยทางนี้ไวยิ่งกว่าฉันอีก
กูยืนรอตั้งนาน
ไวนะ
ของขาด
พี
มาเร็ว่เคมเร็ว
อะไรเนี่ยมาถึงก็มากอดมาหอมเขาเป็นคนมีลูกมีพ่อมีแม่นะ
ก็มันคิดถึงจับใจใจมันจะขาดมันรอไม่ได้
ช่วงนี้
อดรนทนไม่ไหว
พักราชการ
พิมพ์ใจจ๋า
15 วันไปเหอะไม่ต้องรอเดี๋ยวไม่ต้อง
จ้า
นั่นนะสิ
ไปขึ้นเฝ้าแล้ว
ไอ้เนี่ย
เอา15 วันจะปล่อยทำไม
พี่มีเวลาแค่15 วันเองนะพี่ลาพระราชการมาเนี่ย
นั่นสิ
แล้วทำไมล่ะจ๊ะพี่ลามาแล้วทำไมล่ะ
พี่คิดถึงพิมพ์ใจถึงได้มาหาพิมพ์ใจไงล่ะจ๊ะ
จริงๆจ้า
มาหาพิมพ์ใจ แล้วยังไงต่อ
พี่อยากจะขอพิมพ์ใจเนี่ย เป็นคู่แต่งงานจ้ะ
ขอพิมพ์ใจเป็นคู่แต่งงาน
ขอจ้า พี่ก็มาขอเหมือนกัน
เรื่องนี้พิมพ์ใจตัดสินใจคนเดียวไม่ได้หรอกนะจ๊ะพี่
ขอให้รอไปก่อน
พิมพ์ใจมีพ่อมีแม่พิมพ์ใจอยากจะให้พี่เองนั้นพาพิมพ์ใจไปคุยกับพ่อกับแม่ดูถ้าหากว่าพ่อแม่ตกลงพิมพ์ใจก็ตกลงจ้ะ
จริงเพื่อน
เป็นความจริงนะใช่หรอ
เข้าตามตอกออกตามโรงแรม
ถ้าเปิดโอกาสแล้วพี่จะไปสู่ขอทันทีนะ
ดีที่ ตามประตูไปหาพ่อ
เหลือเราไปใช่แล้วอีกด้านหนึ่งครับขอพาเข้ากับ น้องชายไปยังเสียงเสน่ห์ครับ พบกับมนตรีรุ่งรังสรรค์ นะครับน้องชายของไปยังเสียงเสน่ห์นะครับมาร่วมทำการแสดงนะครับค่ำคืนนี้ กับพระเอกมนตรีรุ่งรังสรรค์ครับ กับพระเอกที่ใสดี พระเอกมนตรีรุ่งรังสรรค์มอบความสุขความสนานด้านหน้าเวที พร้อมทั้งลูกสาวมายังเสียงเสน่ห์ครับ น้องหญิงสนิสาเสียงเสน่ห์ พร้อมกับหลานชายมายังเสน่ห์อีกหนึ่งคนครับ น้องอ้ำ
ในนาม คุณเกียง มีเมียอยู่ไกล
มีลูกสองคนแล้วจ้า
ก็รักจับใจ เหมือนก่อน อยาก หยอกเย้า งอน เมื่อเป็นผู้นอน จริงนั้น
เจ้า บาดแย้ม สุขนา อยู่ กับผัวรัก เรานี้
จริงเหรอ
เคยจะเศร้า มองสิ โอ้โห มานี่ตัวฉัน
ไม่เอาใช่ไหมลูกถ้าไม่เอาเดี๋ยว ลุงเอานะลูก วันนี้ไม่ได้บอกเจ๊มาด้วย
เหรอ
จ้าพอดีเจ๊ก็ตั้งใจจะทำอะไรมา100 กว่าพวง
เราไม่ค่อยมี FC เรามีแต่ KFC
แต่ดีนะพี่ยังมีน้ำปลาหวานอยู่ เสียงไหนลูก รองเท้าใหม่นิดหนึ่งนี่ลูก
หนูก็ต่อเสียงพี่นี่แหละ
อยู่ไกลๆอยากนอนกอด นึกถึงตลอดเมียจ้า ยามเคียงคู่ อยู่กันนา รักเมียหนักหนา น้องนั้น ที่เมีย สวยๆผิวขาวๆนึกอยาก กินข้าว กลางวัน นี่
ร้อนพี่
กินบ่อยจนมีคนแล้วเนี่ย
นั่นน่ะสิ
มาอย่างใกล้ๆเนี่ย
10 นิ้วกราบกลม ผมณัฐการ
หลานมันยังครับ
หลานชาย
กำลังหัด
เป็นลูกเป็นหลานคนล่า ของตาบุญยัง ลิเกดังเมืองย่า10 นิ้ววันทากราบเท้า จะขอเล่นอยู่ คู่กับคณะ ตาบุญยัง ให้ผมโด่งดัง ถึงดา
โอ้โหสุดยอดเสียงปรบมือ
ว
กำลังใจกำลังใจ เนี่ยเพราะพี่กินข้าวกลางวันบ่อยๆ
นั่นน่ะสิ
เห็นไหมล่ะเดี๋ยวนี้มาอยู่สองคนแล้วในนามผมเองมีชื่อว่าขุนเกียง
ตายแล้วถึงว่า
แล้วก็ยังมีลูกสาวเตรียมใจ
ขอเวลาสักหน่อยนะ
พิมพ์ใจคือลูกสาว
ช่วงนี้เงินยังเก็บไม่ค่อยได้เลย
อ้าวพิมพ์ใจ
พี่ส่งรายวันอยู่จ้า
ว่ายังไงลูก
ทำไมถึงรีบมาจังเลยเนี่ยฮะพิมพ์ใจ
รีบเล่นพ่อ
พ่อ สวัสดีครับ
โอ้ เจริญสุขเถอะลูกเอ้ย
จ้าแม่เว้ยคิดถึงจังเลยมาดูดปากกัน
แหม
มึงนี่พ่อเผลอไม่ได้เลยตัวไว้ใจยาก
เดี๋ยว
หยอกเล่นพ่อ
แล้วนี่อะไรกันเนี่ยฮะ
แม่จ๋า
มานั่งเรียงกันเป็นผ้าลำดับเลยฮะ
คือมีเรื่องจะมาคุยกับแม่กับพ่อจ้า
มีเรื่องอะไรอ้าว
เออ
เจ้าฝัน
สวัสดีครับ ผมหมูเจ้าขวัญไหว้ครับ
ไม่ ได้รับใช้ราชการแล้วไงถึงได้มาที่นี่
ว่า ผมพัก
นั่นน่ะสิ
ดูสิคุณพี่
ราชการมา15 วันวันนี้ตั้งใจอยากจะ
จะมาทำไมขวัญ
มาสู่ขอพ่อ
เฮ้ย กูใจ
มาขอพิมพ์ใจมึงจะมาขอพ่อมึงจะระเบิดถังขี้พ่อไง
เอาเหรอ ก็ถามเร็วตอบเร็วอ่ะฉันก็ตื่นเต้นเลย
ขอลูกสาวพ่อ
คือจะมาขอ สู่ขอแต่งงานกับ
ใครลูกใคร
ลูกสาวของพ่อและแม่ครับ
โอ้ มันจะมาขอลูกสาวเรา
นะครับคุณพ่อคุณแม่
ว่ายังไงล่ะแม่บาน
เมตตาผมเถิด
แย้ม
จ้า
แหมเรียกมาเฉยๆเนี่ยมันสะเทือนหูนะคุณพี่
พ่อเรียก
ไอพี่จะตัดสินทำไมลูก
แม่เรียกบานเฉยๆแล้วก็แห้งทั้งวันนะสิ
เจ้าฝัน นี่แสดงว่าเจ้าเนี่ยมีใจแล้วให้กับพิมพ์ใจ แต่ฉันจะไม่ถามพิมพ์ใจหรอกนะ ว่าน่ารักเองหรือเปล่าถึงแม้ว่าเองจะเป็นเพียงแค่พลทหาร เงินดาวเงินเดือนจะไม่มากไม่เป็นไรในเมื่อเองเป็นลูกผู้ชายพอกล้ารักและก็กล้าทำกล้ามาสู่ขอพิมพ์ใจกับฉัน เองไม่มีเงินไม่เป็นไรอีก7 วันยกกองขันหมากมาแต่งงานกับพิมพ์ใจ
เยี่ยมเย้
เป็นคนจอม
ชโย
พี่โย
เฮ้ย
เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย
แม่บาน
พ่อไม่มีความหมายพ่อไม่มีความหมาย
แม่บาน
เดี๋ยวพี่จะเตรียมตัวก่อนนะ
ไปพ่อไป
พ่อไปก่อนนะลูก
พี่
พี่ดีใจเหลือเกิน
ฉันดีใจนะจ้าที่พ่อกับแม่ยกฉันให้พี่งั้นอีก7 วันพี่ยกขันหมากมาสู่ขอพิมพ์ใจพิมพ์ใจจะตัดชุด
จ้ะ
แต่งตัวให้สวยนะ
สวยๆไว้รอนะจ้า
นะรอพี่นะ
แล้วเจอกัน โอเค
จ้า
เวลานี้ครับ ทุกคนนั้น นะครับ
เป็นยังไงกันบ้างทหารรักของข้า
กระหม่อมฉันขอถวายบังคมพระองค์ท่านด้วยพะยะค่ะ
เจริญสุขเธอในสมัย เป็นยังไงบ้าง
พี่หายไป